อุทยานเล่าข่าวสวัสดีครับ โดยผมสมโพธิมณีรัตน์มาพบกับท่านทุกสัปดาห์ครับ ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปฟังสัมภาษณ์สดจากต่างประเทศในบางรายการ แล้วก็ย้อนมาถึงมาฟังการสัมภาษณ์อีกหลายรายการในประเทศไทยเช่นเดียวกันเกี่ยวเรื่อง สถานการณ์สิ่งแวดล้อม ไม่น่าเชื่อครับเขาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับการเมือง สิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมกับสังคมเป็นเรื่องที่โลกนี้กำลังให้ความสำคัญกับความสมดุลคือการอยู่ร่วมกันจะอยู่กันอย่างไร แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าทุกๆสถานการณ์ย่อมมีผลกระทบทั้งบวกและลบ หลายคนมักจะมองแบบหยินกับหยางมีขาวกับดำอยู่ด้วยกัน แต่ผมว่าสภาพความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มีแค่สองสี เพราะฉะนั้นการจะอยู่ด้วยกันในธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมปัจจุบันคงจะต้องอยู่บนความเข้าใจ อยู่บนความเชื่อใจ อยู่บนความร่วมมือถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ สัปดาห์ผ่านมามีหลายเรื่องหลายราวครับที่เป็นข่าวทั้งร้อนรุ่ม มีข่าวจับกุม มีหลายเรื่องที่ประเด็นองค์ความรู้ที่เรานำเสนอผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แต่วันนี้ครับผมจะมาเล่าหรือมาคุยกับท่านในเรื่องของสถานการณ์ช้างป่าประเทศไทย ผมว่าสัปดาห์ที่แล้วเกือบเดือนเดือนดีกว่า มีเรื่องเกี่ยวกับช้างค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็จะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ไปชมกันก่อนเลยครับ
รวดเร็ว แข็งแกร่ง หนักแน่น เฉียบแหลม คำปฏิญาณกึกก้องของเจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟ ก่อนเข้าประจำการสนับสนุนงานป้องกันไฟป่า เก้า จังหวัดภาคเหนือ ด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ ส่งความห่วงใย กำชับเน้นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นสำคัญ เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ เร่งเติมน้ำในแหล่งน้ำตามป่าธรรมชาติ บรรเทาความแห้งแล้งช่วยสัตว์ป่าไม่ให้ขาดน้ำ ชุดเหยี่ยวดงบุกจับชายที่จังหวัดสุโขทัยโพสต์ขายสัตว์ป่าคุ้มครองผ่าน เฟซบุ๊ก พบสัตว์ป่าคุ้มครองกว่า สิบ ชนิด เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เจ้าหน้าที่เร่งติดตามเจ้าของคลิปปล่อยหมากัดตัวลิ่น เหตุทารุณกรรมสัตว์และผิดกฎหมาย หวั่นเกิดโรคระบาดหากนำมารับประทาน สัตวแพทย์แนะการบริโภคเนื้อสัตว์ป่าผิดกฎหมาย และเป็นบ่อกเกิดของโรคระบาด และทั้งหมดนี้คือ แฟลช์นิวส์ ประจำสัปดาห์
นั่นก็เป็นข่าวสำคัญประจำสัปดาห์ที่ผมกับทีมงานคัดมานำเสนอกับท่านนะครับทั้งนั้นเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้จะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับช้างป่าประเทศไทย วันนี้เนี่ยจากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยช้างป่ามีประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ตัวถึง สามพันสี่ร้อย ตัวด้วยกัน กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยครับ วันนี้ถ้าบอกไว้แล้วเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มป่าใหญ่ๆ ถ้าไล่จากเหนือขึ้นมานะครับ กลุ่มป่าอมก๋อยแม่ปิง บางทีเขาเรียกแม่ปิงอมก๋อย ถ้ามองทิศด้านตะวันออกอีสานก็ด้านบนลงมาคือกลุ่มป่าภูหลวง ไล่ลงมาเป็นภูเขียวน้ำหนาว ไล่ลงมาต่ำกว่านั้นก็คือกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ใต้สุดลงมาเป็นกลุ่มป่าใหญ่กลุ่มป่าหนึ่งคือกลุ่มป่าตะวันออกที่เราทราบกันว่ามีข่าวเกี่ยวกับช้างออกมาข้างนอกค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ย้อนกลับมาทางด้านภาคเหนือจนลงมาภาคกลางเนี่ยก็จะเห็น อีกหนึ่งกลุ่มป่าก็คือกลุ่มป่าตะวันตก ที่คาบเกี่ยวยาวตั้งแต่จังหวัดตากไปถึงกาญจนบุรี เป็นกลุ่มป่าใหญ่สุดประเทศไทย แล้วก็ไปเชื่อมกับกลุ่มป่า แก่งกระจานกุยบุรีซึ่งถือว่าเป็นเทือกเขาตะนาวศรีเดียวกันก็มีสัตว์ป่ามากมายช้างป่าก็มีเยอะเช่นเดียวกันใต้ลงไปครับเป็นกลุ่มป่าเขาศกคลองแสงและใต้สุดจริงๆของประเทศไทยก็คือกลุ่มป่าฮาลาบาลานี่คือเป็นกลุ่มป่าใหญ่ๆที่มีช้างเข้าไปอาศัยอยู่ทั้ง สามพันสี่ร้อย กว่าตัวโดยประมาณแต่ละที่ก็มีประชากรแตกต่างกันไปมากน้อย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หกสิบเก้า แห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์หรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่า หกสิบเก้า แห่งในหลายๆกลุ่มป่าที่ผมพูดถึงกำลังเผชิญกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างสัตว์ป่ากับมนุษย์ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดมาจากหลายๆเรื่องหลายๆราวด้วยกันแต่แปลกครับข้อมูลจากนักวิชาการกลับบอกว่าช้างป่าประเทศไทยนั้นมีอัตราการเพิ่มน้อยมากแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ปัญหามันเกิดขึ้นงี้ครับกับช้างป่าก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาเริ่มมีความไม่เหมาะสมในบางส่วนไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งเป็นเรื่องอาหารที่ขาดแคลนในบางพื้นที่นะครับไม่ใช่บอกทุกพื้นที่บางพื้นที่เท่านั้นจึงเกิดส่งส่งผลกระทบตรงนี้เกิดขึ้นประเด็นมันตามมาอย่างนี้ว่าพอออกนอกขอบป่าอนุรักษ์หรือป่าใดก็ตามแล้วมันกลายเป็นเมืองครับ กลายเป็นชุมชนกลายเป็นพื้นที่เกษตรเพราะฉะนั้นสัตว์ป่าออกมาเขาไม่รู้ว่าตรงนี้แนวป่าด้านห้ามออกนอกออกไปข้างนอกเขาไม่รู้เขาก็ออกนอกออกไปข้างนอกมันจึงเกิดปัญหาขึ้นนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือความขาดหายไปก็คือเรียก buffer zone พื้นที่กันชนระหว่างป่าอนุรักษ์กับชุมชนทำไงจะมีแนวเขตป่ากันชนหรือ buffer zone ที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการผ่อนคลายระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่าเพื่อลดแรงกระแทกต่างๆที่จะเกิดขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดหายไปนี่กระบวนการแก้เราทำอย่างนี้ครับผมจะอธิบายแบบภาษาง่ายๆ เรื่องแรกคือเราพยายามตรึงปัญหา พื้นที่ใดก็ตามที่มีปัญหาช้างออกนอกพื้นที่เราจะตรึงเขาไว้ทำยังไงเขาจะไม่ออกไปนอกพื้นที่มากกว่านี้หรือสร้างปัญหามากกว่านี้การตรึงมีหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็ตามที่ฟีดให้เขาแต่ตอนนึงสิ่งหนึ่งก็คือเราทำก็คือเอ่อเป็นแนวที่จะป้องกันไม่ให้เขาออกข้างนอก เราใช้งบประมาณไปมากมายนะครับตั้งแต่เรื่องของการขุดคูขุดคูนี่ก็ขุดคูที่ลึกมากพอที่เขาไม่สามารถจะข้ามได้ อีกฝั่งต้องเป็นแนวเขาเรียกอะไรต้องเป็นแนวดิ่งเขาไม่สามารถปีนได้แต่ผมเคยเจอมาแล้วครับบางพื้นที่ปรากฏว่าดินมันนิ่มพี่ช้างผมเก่งมากเดินเบียดเกินเดินเบียดตลิ่งนี้ขึ้นมาได้สุดยอดเพราะนี่เขาเขาเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากแต่ไงก็ตามจึงแก้ปัญหาต่อมาครับจากคูแล้วด้านขอบบนเนี่ยก็จะกลายเป็นแล้วก็เป็นรั้วมีรั้วหลายรูปแบบครับรั้วไฟฟ้าจริงๆเราต้องบอกรั้วไฟฟ้าที่ไม่ได้ทำให้เขาตายนะครับแค่สะดุ้งเท่านั้นเองเป็นแค่ช็อตแล้วให้สะดุ้งยังมีรั้วแบบอื่นครับอย่างเป็นรั้วที่เราเป็นรั้วที่เป็นเป็นพืชมีเราเลือกเอาไผ่น้ำไปปลูกเอาสีเสียดแก่นไปปลูกเอาพืชบางอย่างไปปลูกให้เป็นแนวเขาไม่สามารถขึ้นได้ยังมีแนวอย่างเช่นเป็นเสาหลักใหญ่ๆที่เราเรียกคล้ายๆพะเนียดเราเคยสร้างครั้งแรกกันที่เหวนรกถ้าจำได้เคยนำนำเสนอไปหลายครั้งแล้วยังมีที่เป็นเสาปูนถี่ๆก็มีมีเสาที่ร้อยด้วยลวดเส้นใหญ่ก็มีลวดที่เป็นสลิงก็มี หลายรูปแบบครับขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรการสร้างแนวขวางแนวกีดขวางเหล่านี้เราพยายามสร้างตรงนี้อยู่เพื่อตรึงไม่เขาออกไปข้างนอกหรือไปได้มากกว่านี้แต่สิ่งที่เราทำตามมาตอนหลังนี่คือเรื่องของการเยียวยาครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก เราพยายามหาในเรื่องของเอ่อสร้าง เขาเรียกอะไรฮะมาตรฐานที่เป็นธรรมในกรณีที่เกิดปัญหาผลกระทบเกิดเกิดพืชอาสินหรือทรัพย์สินหรือบุคคลก็ตามสิ่งนี้เราเป็นเป็นมาตรการเพื่อรองรับความเป็นธรรมรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยต้องบอกว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ เป็นโครงการที่ใหญ่และสำคัญมากโครงการนี้ไม่ได้ดูแลเฉพาะช้างนะครับแต่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างด้วยท่านลงไปช่วยเยอะครับ วิถีชีวิตการฟื้นฟูสุขภาพหลายเรื่องหลายราวครับเพื่อให้คนสามารถอยู่อย่างมีความสุขด้วยไม่ใช่ดูแลเพียงแค่สัตว์ป่าอย่างเดียว โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองวันนี้เราเห็นว่าปัญหาช้างเนี่ยมันไม่ได้เกิดในวันนี้มันเป็นปัญหาที่ยาวนานและสะสมนั้นกระบวนการแก้ไขวันนี้เราวางแผนเราเรียกว่าแผนยี่สิบปีเลยเพราะเรื่องนี้ไม่ได้แก้เพียงแค่สองวันสองเดือนหรือสองปีแผนระยะยาวที่เราทำไว้เนี่ยก็เหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วครับ เรื่องที่อยู่ในป่าอนุรักษ์หรือในป่าของเราเนี่ยจะทำกันอย่างไรจะตรึงปัญหาเขาไว้อย่างไรจะนำแนวป้องกันไม่ให้เขาออกอย่างไรทำไงจะฟื้นแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาทั้งที่อยู่ทั้งอาหารเขาอย่างไรนอกป่าเราทำยังไงที่ผมนำนำเรียนแล้วการสร้างเครือข่ายการสร้างความเข้าใจมาตรการต่างๆที่จะรองรับความเป็นธรรมการเยียวยาต่างๆรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสิ่งนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราบรรจุไว้ในแผนยี่สิบปีที่จะแก้ปัญหากันให้มากสุดเท่าที่จะมากได้ภายใต้ความร่วมมือทุกฝ่ายทุกส่วนที่มาช่วยกัน ทั้งหมดเราคาดหวังเราคาดหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความสำเร็จเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาระหว่างคนกับสัตว์ป่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับช้างก็ตาม เราหวังว่าที่จะไปลด ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือสังคม ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจะควรจะได้รับการแก้ไขอย่างสมเหตุสมผล ในขณะเดียวกันสัตว์ป่านั้นต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองอย่างเหมาะสมเช่นเดียวกัน เราถึงจะอยู่ด้วยกันได้ที่ผมนำเรียนตั้งแต่เบื้องต้น ไม่ใช่เพียงแค่หยินกับหยางขาวกับดำไม่ใช่เพียงแค่ต้นไม้กับสัตว์ป่าหรือกับคน มีปัจจัยอีกเยอะครับที่ต้องมาเสริมกันเพื่ออยู่บนความสมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม จึงเกิดความสมดุลบนความพอเพียงที่เราจะให้เกิด นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมจะเล่าสู่กันฟังว่าปัญหามีมากมาย เราทำงานเราแก้ไขแล้วเราไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะนำเสนอ เราก็หวังความร่วมมือจากทุกท่าน เราหวังความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่จะเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังในทุกภาคส่วนทุกฝ่าย อันนั้นครับเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง ดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยทางทีมงานก็เลยเตรียมคลิปน่ารักน่ารักให้มันสอดคล้องกับเรื่องผมเล่าก็คือเปิดคลิปเรื่องลูกช้างขึ้นมา ถ้าจำได้เมื่อก่อนเราเรียกเขาเจ้าหลง วันนี้เขาอยู่ดีมีสุขครับ เขาถูกเรียกว่าเจ้าทัพเสลาแล้วนะครับ เจ้าทัพเสลาวันนี้ไปดูคลิปน่ารักน่ารักกัน ก่อนจะจากกันไปนะครับ เช่นเดียวกันยังฝากข่าวคราวไว้เหมือนเดิมนะครับ ติดตามข่าวสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและข่าวสิ่งแวดล้อมต่างๆ ภายใต้แพลตฟอร์มต่างๆของเราก็คือเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช Facebook ของกรม Facebook ของส่วนประชาสัมพันธ์ Instagram Twitter หรือ YouTube ติดตามพวกเราได้นะครับ จะได้ไม่ตกข่าวสาร อีกเรื่องทุกครั้งทุกสัปดาห์ หนึ่งสามหกสอง ยังคงเป็นเพื่อนคู่คิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ท่านสามารถที่จะติดตาม สามารถที่จะ สอบถาม แจ้งเบาะแส อยากรู้เรื่องใดสอบถามได้ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แจ้งเรามา ก่อนจะจากกัน ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่าน เจ้าที่ทุกท่านครับ รักษาสุขภาพนะครับ ระวังโคจะขวิดเราครับ โควิด สิบเก้า นี่แหละ ยังไงก็ต้องระวัง ยังไงก็ต้องยกการ์ดสูงกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขนะครับ อุทยานเล่าข่าว โดยผมสมโภชน์ เมธีรัตน์ ขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ